โดนมีดมาโดนมีด ไปเลย ทำไม่โดน
ไปเข้าไปไปเข้าไปไปหลังเข้าไปพอไปไปหลังเข้าไปไปหลังเข้าไป ล็อกอีกอันนึงล็อกใส่นี่ล็อกใส่กระบะ
ต้องโชว์จริงๆกับชู
ไทยป่ะ ชื่ออะไรเนี่ยเราอะ
หายร้อนหายร้อน หายร้อนหายร้อนหน่อยอารมณ์อารมณ์สติอารมณ์
บ้านเขาไม่เอา ตอนนี้ที่20บ้านเขากลัวแล้ว
เยี่ยมจังหวะเลยพอดี
เอ็ม เกมด้วย
ใครรู้จักเขา
บุตร พุทธศาสตราพระรหัส
เดี๋ยวพาไปนี่ก่อนเอารถไปให้พี่ยาม
ตอนก็ อยู่เฉยๆควบฟันนี่แล้วลงน้ำเลย ผมเข้าไปนอนไงผมไปอยู่เข้า อยู่เวรมาครับออกมา
ลุงนั้นนั่งทำอะไรอยู่อะครับ
ก็นั่งอยู่เฉยๆ
นั่งคุยกัน
แล้วเขามาถึงเขายังไงอะ
เขาก็วิ่งมาจะฟัน
จะฟันลุงอะนะครับ แล้วได้ต่อสู้เขาแบบหรือว่ายังไง
วิ่งหนีไปนู่น ลงน้ำเลย
หนีลงน้ำเลย เขาเคยก่อเหตุแบบนี้ไหมลุงเคยโดนเขาทำแบบนี้ไหม
ไม่เคย
นี่เมื่อเช้านี่แหละ
คนเดียวไม่มีอะไรหรอก
ชอบพูดคนเดียว
เหมือนว่าจินตนาการอะไรอะไรเรื่อยเปื่อยแบบ หมา